สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ
ต้องแตก 3 ตัวบนให้เหมือนเดิมนะคะเพิ่นว่าเนาะ
มื้อนี้ครับวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับเลขลาวออกคลิปนี้
บนเด่น 3 เม็ดเดียวเนาะ
คลิปพิเศษนะครับ
ก็คือ
เลขลาวของหมอดูเลขเด็ดนะครับผมเนาะ
3 3 4 3ชุดบน2 ตัวบนเนาะ
เพราะว่าวันศุกร์เพิ่นให้มาครับผมเม็ดเดียวครับ
3ตัวบน 8 3 3กับ8 4 3 นะคะ
328 เลขออก 238 นะครับ
ส่วนล่าง วิ่ง
ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ
1 เม็ดเดียวนะคะวิ่งรูด 1เม็ดเดียว 18อย่าลืมเนอะบนกับล่างล่างกันบนไว้แน่จักหน่อยเนาะ
แม่น้องคำแพงกำลังลงคลิปของ หมอดูเลขเด็ดนะครับ
บ่เอาหลายก็เอาน้อยหนึ่งกันไว้นะคะด้วยนะคะ FC เนี่ยน้องคำแพงก็บ่อยากให้เสียใจเนาะ
เลขลาวนะครับผมเนาะคืนนี้นะครับ สาวลาวคักคัก
แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้ขอให้แตก3ตัวตรงๆเลยงวดที่แล้วเข้า3ตัวโต๊ดงวดนี้ขอให้แตก3ตัวตรงนะคะ2ตัวบนล่างไปเลยนะคะวันนี้เนาะขอให้ FC ทั้งช่องที่ ทุกคนตั้งตารอคอยให้ถูกให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะคลิปนี้แม่น้องคำแพงก็จะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แม่น้องคำแพง
เอา
เอา
ไม่ยังของเจ้าบ้านนี้เฮ็ดงานอยู่กันแด
จะมาถามไงของ
ถามอะไร
หมอดูเลขเด็ดเลขลาวคืนนี้ไง
อ๋อ
เห็นว่าแตกสามตัว
ใช่มาแล้วเพิ่งโทรคุยกับแกเมื่อกี้เอง
ยังบอก
แมน นี่ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ
หมอดูเลขเด็ด
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เลขวิ่งรูดเพิ่นก็บ่ค่อยหลุดเด้เพิ่นให้มาน่ะเพราะว่าแต่ว่าจับคู่กันหลุดบ้างเนาะซุยไปเทื่อละแต้มสองแต้มมาเขางวดนี้3ตัวเลย เพราะว่าเลขเพิ่นนะเขา3 ตัว
วันศุกร์ใช่ไหมนี่
แม่น
วันศุกร์ บนเด่นที่8ให้328
เลขออก238
แมนเลขออก238เข้าสามตัวนะครับ
เนี่ยเพิ่นเน้น28เม็ดเดียวเนาะเสียดายคันเป็น 38คันแม่นอัน
แมน <coughs> นี่ก็ถือว่าแม่นแล้วนี่ให้สามตัวชุดเดียวเองนี่
แม่น แม่น เลขเพิ่นบ่ให้หลายคู่เขาก็คือว่าเขาหลุดก็คือว่าหลุด
นี่ครับ
แต่
งวดที่แล้วนะครับ
ว่าวิ่งรูดเพิ่นนะระวังบ่ค่อยหลุดเด้อคือเลขเจ้านั่นล่ะ <laughs> ยองผัวอีก
อ้าวของผมนี่บรุษแท้สองตัวมาตัว
<laughs> ยองผัวอีก
บางเที่ยก็สองตัวมาทั้งสองตัวก็มีเด้อ
ยองผัวเจ้าของก็เปลี่ยนนะนี่
เลขลาวคืนนี้เด็ดๆของหมอดูเลขเด็ดเด้อครับผม
งวด ขอดูเลขเด็ด
FC ทางช่องครับผมเนาะ
ฟันธงให้อีกแล้วเพิ่นว่างวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมเมื่อนั้นเพิ่นก็ว่า
คลิปพิเศษนะครับ
มันมั่นใจแห้งค่ะเพิ่นว่าจังได๋ต้องเข้า3ตัวแท้ๆแต่ว่าบ่ตรงให้เพิ่นเพิ่นว่าเสียใจที่บ่ตรงดีแล้วเนาะเข้า3ตัวโตก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าให้ชุดเดียวนึง
แมนก็ถือว่าดีแล้ว
งวดนี้ได้มา
งวดนี้ได้มาตัวไหนเอ่ย
ค่ะ เด่นบน 3 เม็ดเดียว 2 ตัวบน 33 กับ 43 แล้วก็ 3 ตัวบนให้ 833 กับ 843
833 843 33 แล้วก็ 43 นะครับ ล่างเด่นที่ 1 18เด้
18 เม็ดเดียว
อ๋อ 18มันต้องเป็นแบบนี้เนาะ 1ข้างหน้าเนาะมันเป็นคันซี่ตัวนะ ต้อง 1833 หรือว่า 1844 แบบนี้นะ
แมนคันเลขสี่ตัวมันก็จะ
แมนเพราะว่าเพิ่นให้มา 18ล่างเพราะว่าเลขเล่าออก4ตัวหลังครับผมเนาะ เป็นที่ 1833 1844 เพราะว่าให้ล่าง 18
44อยู่ใส่1843
1843 นี่ครับ ไหนดูสิวันจันทร์วันศุกร์เมื่อกี้เนี่ยเอามา เอาใบนี้ด้วยเลขผลเลขออกด้วยมา นี่ครับ เลขออกลาววันศุกร์นะครับ วันศุกร์ 746 238 เพิ่นให้มา 328 เข้า 3 ตัวนะครับผมเนาะ นี่ครับก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะให้มาแค่ชุดเดียวเองนี่ครับ ชุด 3 ตัว 328 อันนี้ 238 เลขออกกลับกันครับผม วันนี้วันจันทร์วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่ 24 นะครับผมเนาะ นี่ครับ วันจันทร์ที่ 24 แคปหน้าจอเอาเด้อนะครับผมเนาะ สำหรับของหมอดูเลขเด็ดนะครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งของ
ของใคร
อาจารย์เสรีงวดที่แล้วเข้าให้มาสี่ชุดให้มาสี่ชุดก็เข้าที่38ตรงๆนะ
ไหนล่ะ 38
ของอาจารย์แต่ว่า ค่อยเอาไปไว้ใส่แล้วเก็บแล้ว ตัวเก่างวดเก่า
ท่านเด้
อาจารย์เสรีว่าอันนี้มันงวดใหม่งวดเก่าเก็บแล้วเอาออกไปไว้ข้างนอกแล้ว นี่ค่ะเพิ่นให้กับบ่หลายคู่ทุกงวดนั่นก็
ให้สี่
วงกลมแบบนี้แหละ เข้าตรงๆแบบนี้เลย
บ่ตรงกันกว่านี้เนาะบ่ตรงกันดิล่ะ
บ่ตรงกัน แต่ว่า17 16
บ่ตรงกัน หนึ่งมีอยู่แต่ว่าบ่มี
สามมีอยู่นั่นน่ะเนาะ
แม่น
สาม
บ่ตรงกันครับ
บ่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน โอเค นี่ครับ เป็นแนวทางเด้อครับผมเนาะมากกระตามได้บ่มากกระพานครับของหมอดูเลขเด็ดนะครับ วันศุกร์แตก 3 ตัวครับ เด่นบนเด่นที่ 3 3 3 4 3 ชุด 3 ตัว ชุด 2 ตัว 3 3 4 3 ชุด 3 ตัว 8 3 3 แล้วก็ 8 4 3 ครับ หรือว่าชุด 4 ตัวเอาไปเลยดิ1833 1843 เพราะว่าให้ล่างมา18 ครับ
แถวเฮาเพิ่นบ่ค่อยเล่นสี่ตัวเด้อ
หืม
แถวเฮาเพิ่นบ่
สี่ตัวก็ได้กัน นี่ครับผมเนาะ โอเค วันนี้ วันที่ 24 วันศุกร์นะครับเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้วันจันทร์ นึกว่าวันศุกร์ วันนี้วันจันทร์เด้อครับผมเนาะนี่ครับ ลมพัดว่อยๆแล้วครับผมนี่ครับ ลมพัดเย็นๆนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าปีนี้ เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับผมเนาะ ที่ไหนเกี่ยวข้าวเสร็จบ้างครับผมหรือว่าที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะ ผมเบิ่งข่าวครับผมภาคใต้ครับผมเนาะ ฝนตกครับผมเนาะน้ำท่วมครับแถวหาดใหญ่สงขลานะครับ แล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับผมเนาะน้ำท่วมนะครับ เป็นกำลังใจให้ FC ทางช่องที่อยู่ภาคใต้ครับผมเนาะ ขอให้ผ่านน้ำท่วมไปได้นะครับ เพราะว่า น้ำท่วมเยอะมากครับผม แต่ว่าบ้านผม อยู่ที่สกลนครนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว นี่ครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เย็นแล้ว บ้านผมครับกลางวันกันเนาะกลางวันอากาศร้อนครับ เย็นมา หนาวครับผมเนาะเช้ามา เย็นครับผมอากาศหมอกเยอะมากตอนเช้าครับ นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ เลขลาวของหมอดูเลขเด็ดนะครับ เลขลาวของหมอดูเลขเด็ดนะครับเพราะว่าก็มี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะ ก็ลงให้ครับผม หมอดูเลขเด็ดเลขลาวคืนนี้นะครับ <coughs> กับประมาณนี้ครับผม ใครรับชมครับผมเนาะอยู่ที่ไหนก็บอกด้วยนะครับว่าดูอยู่ที่ไหนนะครับผมเนาะ อยู่ที่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ